เอาละนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมครับวันนี้มาเปิดกล่องนะฮะก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับในช่องของผมที่มีการเปิดกล่องในเกม CS GO นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเปิด กล่องกันเป็นจำนวน 20 กล่องฮะ 20 กล่องเลยวันนี้เรามา เสียตังค์กันดีกว่า <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีอยากเสียตังค์เฉยเลยนะฮะ นี่ครับกล่องที่เราจะเปิดก็มีนะฮะ อะไรวะเฟลเชียนนะฮะ5กล่องนะฮะแล้วก็ Shadow 5 กล่องนะครับ Revolver 1 กล่องนะครับเนื่องจาก drop มาและขายไม่ออกเปิดแม่งเลยนะฮะแล้วก็โคมอีก 9 กล่องนะฮะรวมกันเป็น 20 กล่องด้วยกันนะครับวันนี้ จะดูว่าเราจะได้อะไรจากมันบ้างนะครับผมนะโอเคครับ เราเปิดกล่องที่กล่องนี้แล้ว มันอ่านว่าอะไรวะสรุป เฟลเชียนประมาณนั้นนะครับโอเคครับมาเปิดกล่องกันดีกว่า มีดครับมีดเฟลเชียนนะครับฟอลเชียนนะผมอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม มาครับกล่องแรกครับ นี่เปิดนานมากครับเกมนี้ เปิดเลยฮะ ใช้กุญแจครับผม จืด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  StatTrak หน่อยก็ได้ครับ โอ้ fuck ชิ้นแรกก็ ผ่านการทดสอบภาคสนาม เราสลับกันมาดีกว่าเราเป็นกล่อง Shadow แล้วกันฮะ Shadow อ๋อ Shadow นี่จะเป็นมีด2อันอย่างนี้ครับโอ้โหสีแดงผ่านหน้าไปอีกแล้วฮะ กาลิวครับโอเคได้อยู่นะฮะ สวยอยู่ครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะจ๊ะ จริงๆผมเนี่ยผมพูดเลยนะว่าผมเป็นคนที่ไม่มีดวงทางด้านการเปิดกล่องหรือว่า อะไรที่มันใช้ดวงอ่ะผมไม่มีเลยนะเว้ยจริงๆอันนี้ผมพูดเลยต่อไปครับกล่องโครมมั่งโครมนี่ ของมันต้องแบบเทพซ่านะจ๊ะ มาตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยฮะได้เป็นอะไรเอ่ย ปึ๊บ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  MP7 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 มาเปิดต่อครับขอเป็นกล่องโคมต่อแล้วกันครับ เฮ้ยนี่เราต้องนี่ต้องกดอย่างเงี้ยเราต้องมีวิธีการนิดนึงฮะจะกดที เรา1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8เราเป็นคนที่ชอบเลข8นะเราต้องกดกล่องที่8นะฮะแล้วกดตรงกลางนะฮะนี่ครับ คือของดีแน่นอนครับอันนี้ครับ M4 มา โอ้โหแม็กเทนผ่านหน้าไป ได้เป็น เกฟนะฮะปืนในเกฟ ลายอะไรวะ โอ้โคตรอยากได้เลยแหมต่อไปเป็นเฟลเชียนนะครับ มา มีดครับมีดต้องมาครับคราวนี้ มีด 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 กดดันเกมครับโอ้โหสุกสีมันผ่านหน้าไปหมดเลย ได้เป็นก๊อกครับ เอาไปตีหัวพ่อมึงเหอะ โอ้ my god ก๊อกลายอะไรไม่รู้ครับ ว่าเป็น Shadow มา ผมเป็นคน คือดักอะไรวะมีดมันอยู่อันสุดท้ายใช่ไหมเราต้องเอากล่องสุดท้ายเว้ยมันจะได้มีดเห็นไหมความคิดดี <laughs> เกี่ยวไหม โอ้เมื่อกี้สีแดงผ่านหน้าไปโอ้ย โอเค เย้ Big Iron นะฮะ SSG 08นะครับผม ไหนขอดูนิดนึงนะฮะตรวจสอบนิดนึงเป็น มีรอยถลอกเล็กน้อยนะครับผม เรื่องราคาเดี๋ยวเราค่อยดูกันแล้วกันนะครับโอเคต่อไปครับ ไงเราได้ของดีแล้ว โคมครับโคมต่อนะโคม ฮะชิ้นสุดท้ายเป็นของดีนะเชื่อยัง เนี่ยตอนนี้ได้ M4 แน่นอน เนี่ยเกาขาแบบคัน AW ผ่านหน้าไปฮะ และเป็น อีกแล้วครับ มึงเอามาทำไมเนี่ย ได้กระบอกเดิมด้วยโอ้ my god เปิดโคมต่อเลยผมเชื่อแบบนั้นนะครับ อันแรกนี่ต้องได้แบบอันหลังๆไงมันต้องมีการสลับด้าน Desert Eagle ผ่านหน้าไปครับ MP7 อีกแล้วไปยิงหัวพ่อมึงเหอะโอ้ my god Jesus ผมยังเชื่อในโคมครับ <laughs> ผมยังเชื่อในโคม1 3 4 5ครับผมมั่นใจว่ากล่องกลางนะแล้วเราต้องกดตรงกลาง กล่องกลางแล้วกดตรงกลาง มันก็ของมันก็ไม่ศูนย์อ่ะ กลางก็กลางมาแม่เปิดมา เมื่อกี้ของแดงผ่านหน้าไปครับแล้วเป็น Desert Eagle ครับ Desert Eagle ไม่มีรูปด้วย <laughs> โอเคคิดซะว่า Desert Eagle ได้สักกระบอกแล้วกันคือไม่มี Desert Eagle ใช้ครับอันนี้พูดเลย รีวอลเวอร์บ้างเอาไหม มีอันนึงครับเปิดหน่อยแล้วกันครับ ดูว่าจะได้อะไร ใช้กุญแจ โอ้สีม่วงมันผ่านไปหมดเลยโอ้ม่วงผ่านไปหมดอย่างนี้จะได้อะไรฮะได้เป็น X X M T X M 100ลูกซองรัวครับลายไฟก็สวยดีครับเป็นอะไรเอ่ย มาจากโรงงานครับก็ใช้ได้อยู่ นะครับตอนนี้ยังไม่เห็น StatTrak สักกระบอกเลยฮะ ต่อไปขอเป็น กล่องเฟอร์เชียนต่อแล้วกันนะครับ อันนี้นี่ คือมีดต้องมาเว้ยจังหวะนี้คือมีดจะมาไหมครับมีด เชื่อว่ากดตรงนี้ต้องได้มีดครับ มีดมาฮะจังหวะนี้ เดเกฟครับ โอเคได้เป็นตัวนี้ครับสีทอง ลายมันเครอะคระมาก มาต่อไปเป็น Shadow แล้วกันนะฮะ Shadow Shadow โอเค Shadow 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 นี่มีดไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะสำหรับผมผมคิดว่ามีดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ได้ปืนเดิมอีกแล้วลูกซอง เอามาทำไม ไปเลยนะ โอเคเราเปิดกล่องแล้วต่อโครมต่อแล้วกันนะจ๊ะโครมครับโครม ล็อกกุญแจ ใช้กุญแจแล้วคุณสไน AW ผ่านหน้าไปและเป็นไอไฟเซเว่นไฟเซเว่นไฟเซเว่น ไฟเซเว่นเลยผ่านไปแล้วฮะโอ้จะร้องไห้เฉียวหน้าไปหน่อยหนึ่ง มาขอเป็นโคมต่อแล้วกันครับไหนๆมันก็จะเป็น ผมเชื่อในกล่องสุดท้ายครับแล้วก็กดท้ายสุดตรงกลางฮะมันต้องแบบได้สิ่งที่ดีนะเราเป็นกลางฮะได้สิ่งที่ดีที่แบบ แม็กเทนครับ StatTrak StatTrak ก็ยังดีฮะได้ StatTrak โอ้แล้วสีมึง <laughs> สีมึงจะแจ๊ดไปไหนเนี่ยถลอกอย่างมาก ตายแล้ว มาครับเรามาวัดดวงกันอีกเท่าไหร่เนี่ย6อันสุดท้ายครับผม มาเฟลเชียนก่อนเลย คือมีดต้องมาเว้ยจังหวะเนี้ยมีด <laughs> กูพูดตั้งแต่กล่องเท่าไหร่แล้วเนี่ยมีดยังไม่มาเลย เปิดไป เปิดไป ปึ๊บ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  MC ไม่ถึงฮะโอ้ เสียดายเลย โคมต่อแล้วกันครับเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเปิดเป็นคนเปิดเรียงแต่เรียงแล้วมันแบบมันจะหลอกเราเว้ยเราต้องเปิดโคมก่อน เปิดปึ้งไม่คิดมากครับกดไปเลยฮะโอ้โหเมื่อกี้ฟาร์มัสผ่านหน้าไป แล้วเป็น AK ครับผม Elite Bill นะฮะ Elite Bill Elite Bill โคตรไม่สวยเลยจ้าโอเค <laughs> ต่อไปเป็นกล่อง Shadow ครับ Shadow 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 เปิดมา M4 ครับ M4 M4 เลือก item เนี่ยเราเลือก item เอาเฮียเนี่ยเลือก item ครับผมเลือก item อันนี้นะ M4 ครับ M4 โอ้โห ในเกมผ่านไปครับได้ฟาร์มัสครับโอ้ย เฮ้ยโวยวายหน่อยโวยวายหน่อยฟาร์มัสและลายแบบฉีกขาดมากมายไก่กอง โอเคต่อไปเป็น เราจะเอาจากกล่องที่มันเปิดได้แย่ที่สุดก่อนนะโครม2อ้าวกูยังไม่ทันพวกกูไปกดเปิดละ โอเซงโอ้เมื่อกี้ผ่านหน้าไปฮะโอ้ my god เฮ้ย รู้สึกดีสุดคือกระบอกนี้ครับ โอเคต่อไปเป็น2อันสุดท้ายนะคีย์เหลือ2อันแล้ว คีย์เหลือ2อันแล้วเราเปิดไหนดี เราเปิดกล่องที่นูบสุดก่อนนะ เปิดกล่องนี้ไปครับ มีด I want a knife I want a knife I want a knife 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 เฮ้ย <laughs> ผ่านหน้าไปหรอ อ๋อ โอ้โหทุบเลยผมนี่ทุบ อันสุดท้ายแล้วครับ อันสุดท้ายเว้ย เชื่อว่าสุดท้ายต้องเป็นได้สิ่งที่ดีที่สุดเว้ยเพราะว่ามันเป็นอันสุดท้ายมันต้องได้มีดอันสุดท้าย เราคิดแบบนั้นนะเชื่อผมจริงๆ อันสุดท้ายครับเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรแมงวันเกาะไม้ด้วยอะไรเนี่ยมึงเป็นดวงดีมากเลยโอ้ my god มาครับ อันสุดท้าย ปุ๊บเปิดมาเป็นฮะเป็นอะไรฮะปึ๊บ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  กาลิวครับผม <laughs> รูปแต่ละอย่างเนี่ยอันนี้น่าจะแพงสุดนะฮะขอดูแป๊บราคาน่าจะแพงที่สุดนะสำหรับปืนกระบอกนี้ ที่ผมเปิดได้นะฮะราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคาอยู่ที่160นะครับ160กว่าบาทก็ได้อยู่ฮะ กระบอกเดียวครับปืนอื่นแม่งอะไรไม่รู้ โคตรเซ็ง เซ็ง เซ็ง เซ็งมากดูแต่ละอันเด็กอะไรเนี่ย อันนี้สวยอยู่ ไม่สวยครับฟาร์มัสสวยอยู่ครับฟาร์มัสผมชอบสีนี้โอเคใช้ AK โอ้เรามี Redline อยู่แล้วฮะไม่ใช้เหรอจังหวะนี้ StatTrak เรามี StatTrak ดูอันนี้ เราใช้แทน แม็กเทนอันนี้แล้วกันปืนนี้ ใช้แทนอันนี้ดีกว่าโอเคเปลี่ยนสีบ้างอันนี้ ไม่สวยครับ เปิดดูเช็คแต่ละอันเลยไม่สวย อันนี้สวยดีฮะเอาหน่อยแล้วกัน โอเค Desert Eagle นี้ ใช้แทนลูกโม่ไปเลยครับ MP7 อันนี้เก็บมีรอยถลอกเล็กน้อยไม่สวยแต่อันนี้ใช้แน่นอนฮะอ้อเทพซ่าเลยทีเดียว การิวก็ใช้นี้ละกันปืนพกใช้นี้นะฮะ โอเคครับผม ก็ เจ๊งครับ เจ๊ง <laughs> โอเคครับผมก็ถูกใจคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมก็ ไว้จะมาเปิดกันใหม่ฮะไว้จะมาเสียตังค์กันใหม่ครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็สำหรับใครมีกล่องที่ไม่เปิดหรืออะไรก็ สามารถนำมาให้กันได้นะเดี๋ยวผมจะมาเปิดแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ